มาริโอ้ คลั่งรักจันจิ โพสต์รูปแฟนครั้งแรกวาเลนไทน์ปีนี้หวานมาก ถึงแม้ว่าจะคบกันมานานถึง 8 ปี แต่ในอินสตาแกรมของพระเอกซุปตาร์อย่างมาริโอ้ เมาเร่อ ก็ยังไม่เคยลงภาพคู่กับจันจิเลย เพราะว่าเจ้าตัวนั้นกลัวฝ่ายหญิงจะโดนดราม่า แต่บรรดาแฟนคลับก็ยังคงลุ้นว่าเมื่อไหร่ที่หนุ่มมาริโอนั้นจะอวดภาพแฟนเหมือนคนอื่นๆบ้าง และล่าสุดเนื่องจากเป็นวันวาเลนไทน์งานนี้หนุ่มมาริโอก็ได้โพสต์ภาพของจันจิลงในอินสตาแกรมภาพนี้จะเห็นได้ว่าจันจิกำลังถือช่อดอกไม้ดอกกุหลาบสีแดงอยู่ในมือและกำลังยืนพิงรถอยู่ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Happy Valentine's Day to you ภาพเดียวบอกได้เลยค่ะว่าทำเอาบรรดาแฟนคลับกรี๊ดสนั่นมากเลยจริงๆ